มารู้จักโรค เอส แอล อี ในเด็กกันเถอะ
ตอนที่ เจ็ด เคล็ดลับครีมกันแดด สวัสดีครับ ผมครีมกันแดด ตัวช่วยสำคัญของผู้ป่วยเด็กโรค เอส แอล อี ครับ ครั้งที่แล้วน้องๆได้ทราบเกี่ยวกับวิธีการป้องกันอันตรายจากแสงแดดแล้ว คลิปนี้เรามาทำความรู้จักครีมกันแดด ทั้งชนิดและการเลือกซื้อ รวมทั้งวิธีการทาครีมกันแดดที่ถูกต้องกันนะครับ ครีมกันแดดที่เราใช้สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ แบบ Physical และ Chemical ครีมกันแดดแบบ Physical ครีมกันแดดชนิดนี้ช่วยป้องกันรังสี ยู วี จากแสงแดดด้วยวิธีการสะท้อนกลับเมื่อเราทาครีมกันแดดแบบ Physical ครีมกันแดดชนิดนี้จะเคลือบอยู่บนผิวหนัง พอโดนแสงปุ๊บ ก็จะทำหน้าที่สะท้อนรังสี ยู วี ออกจากผิวหนัง ครีมกันแดดประเภทนี้ทาเสร็จแล้วไม่ต้องรอ สามารถออกแดดได้เลย หลุดออกง่าย เมื่อมีเหงื่อหรือโดนน้ำ ดังนั้นต้องทาซ้ำบ่อยเมื่อใช้ เนื้อค่อนข้างหนาทึบ เกลี่ยยาก เห็นคราบขาวค่อนข้างชัด อีกประเภทหนึ่ง คือครีมกันแดดแบบ chemical ครีมกันแดดชนิดนี้จะปกป้องผิวจากแสงแดด ด้วยการดูดซับรังสี ยู วี แล้วคายออกในรูปแบบของความร้อน อาจทำให้ผิวแพ้แดงได้ง่ายกว่าชนิด physical เมื่อทาแล้วไม่สามารถกันแดดได้ทันที แต่ต้องใช้เวลารอ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ถึงจะมีประสิทธิภาพในการกันแดดได้ เนื้อบางเบา เกลี่ยง่าย แล้วครีมกันแดดประเภทไหนดีกว่ากัน ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าแบบไหนดีกว่ากัน เพราะการใช้ครีมกันแดดให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีนั้น ขึ้นอยู่กับสภาพผิว และการใช้ชีวิตของแต่ละคน อีกทั้งปัจจุบัน ครีมกันแดดหลายๆชนิดก็ใช้วิธีผสมทั้ง Physical และ Chemical ไว้ด้วยกัน เพื่อเสริมจุดดีและจุดด้อยของอีกตัว ดังนั้นหากเราเข้าใจความแตกต่างของครีมกันแดดแต่ละตัวว่าเป็นอย่างไร เราก็จะสามารถเลือกครีมกันแดดได้เหมาะสมกับผิวเรามากที่สุดครับ วิธีเลือกซื้อครีมกันแดด นอกจากดูประเภทของครีมกันแดดแล้ว ให้ดูที่ค่า Sunburn Protection Factor หรือเรียกสั้นๆว่า เอส พี เอฟ คือค่าความสามารถในการป้องกันรังสี ยู วี บี ไม่ให้เกิดอาการผิวไหม้แดงของผิวหนัง และค่า Protection Grade of ยู วี เอ หรือเรียกสั้นๆว่า พี เอ คือค่าความสามารถในการป้องกันรังสี ยู วี เอ ไม่ให้เกิดการหมองคล้ำของผิวหนัง การเลือกใช้ครีมกันแดดของผู้ป่วยเด็กโรค เอส แอล อี ควรเลือกใช้ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ ตั้งแต่ สามสิบ และค่า พี เอ บวกบวกขึ้นไป และควรเลือกที่ปกป้องผิวได้อย่างครอบคลุม ซึ่งจะได้รับการระบุฉลากผลิตภัณฑ์ว่า broad spectrum ที่สามารถป้องกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ควรทดสอบครีมกันแดดก่อนใช้เสมอ โดยทาใต้แขนทิ้งไว้ สิบห้า นาที แล้วสังเกตว่ามีอาการบวมแดงหรือไม่ สังเกตวันหมดอายุของครีมกันแดด ซึ่งโดยทั่วไปจะมีอายุประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี หรือ สองถึงสาม ปี นับจากวันผลิต และไม่ควรเก็บครีมกันแดดไว้ในที่ร้อนๆ วิธีทาครีมกันแดดที่ถูกต้อง น้องๆทราบหรือไม่ว่า ทุกวันนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ใช้ครีมกันแดด ใช้ครีมกันแดดกันไม่ถูกต้อง ทำให้ได้ประสิทธิภาพไม่เท่ากับที่ระบุไว้ ซึ่งการทาครีมกันแดดในปริมาณที่ถูกต้องคือ สำหรับใบหน้า ประมาณ สอง มิลลิกรัม ต่อพื้นที่ผิวหนัง หนึ่ง ตารางเซนติเมตร หรืออาจคำนวณง่ายๆ โดยใช้หน่วยข้อนิ้วมือ คือ หนึ่ง ข้อนิ้วมือ หรือเท่ากับเหรียญสิบ บาท การทาครีมกันแดดที่ตัว ตั้งแต่บริเวณแผ่นหลัง แขน ขา ควรใช้ครีมกันแดดประมาณ หนึ่ง แก้วซอส หรือ สามสิบ มิลลิลิตรนั่นเอง ควรทาครีมกันแดดอย่างน้อยวันละครั้งตอนเช้า นอกจากต้องออกแดดจัด ควรทาทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ควรทาซ้ำสองครั้ง เพื่อให้ได้ เอส พี เอฟ ตามที่กำหนดในฉลากของผลิตภัณฑ์ ไม่ควรทาครีมกันแดดมากจนเกินไป เพราะอาจทำให้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะ เนื่องจากส่วนเกินของครีมกันแดดไม่ซึมลงผิว ทาครีมกันแดดหลังจากทาโลชั่นบำรุงผิว และไม่ควรทาโลชั่นอื่นๆทับลงไป การทาครีมกันแดด จะต้องทาเมื่อผิวแห้งและสะอาด แล้วจึงลูบตัวครีมกันแดดไปในทางเดียวกัน ให้เสมอเสมอกัน ไม่ทาย้อนขึ้นย้อนลง เพราะเหมือนกับการถูไถ ทำให้ครีมกันแดดหลุดออกไป ควรทาครีมกันแดดเน้นบริเวณใบหน้า ลำคอ ใบหู และส่วนของร่างกายที่อยู่นอกร่มผ้า แต่อย่าลืม เน้นการใช้เสื้อผ้า แขน ขายาว สีเข้ม และใส่หมวกปีกกว้างด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองกับการใช้ครีมกันแดดปริมาณมาก และควรทาลิปบาล์ม เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้นไปที่ริมฝีปากด้วย วันนี้ครีมกันแดดอย่างผม ดีใจมากที่ได้มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวผม ที่บางคนอาจรู้แล้ว หรือมีบางข้อที่บางคนอาจยังสงสัย ให้ทุกคนทราบและรู้จักในตัวผมมากขึ้น จะดีมากถ้าผู้ป่วยเด็กโรค เอส แอล อี นำไปใช้เพื่อป้องกันเจ้าแสงแดด ศัตรูตัวร้ายของผู้ป่วยเด็กโรค เอส แอล อี วันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับ ขอให้เด็กๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ